สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเรื่องราวในเรื่องของหนังครับเหมือนเดิมนะครับเล่าสู่ฟังเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับโดยเฉพาะหลังเกมที่ลิเวอร์พูลลงเล่นนะครับอาจจะมาช้าหน่อยครับแต่ว่ามาแน่นอนครับเกมล่าสุดครับในศึกพรีเมียร์ลีกครับเสมอกับฟูแล่มไป 2-2 มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายครับแล้วก็สถานการณ์ที่มันชวนพูดถึงอยู่หลายจุดนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างไปเดี๋ยวค่อยๆติดตามไปนี่พร้อมๆกันนะครับ ผมว่าในเกมนี้มันอาจจะถูกตั้งความหวังไว้ตั้งแต่แรกในเรื่องของ3คะแนนเต็มนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย นัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลลงเล่นก่อนที่เจอฟูแล่มก็คือเสมอกับนิวคาสเซิลมา 3-3 แล้วก็เกมถูกเลื่อนใช่ไหมครับใน ศึกดับเบิลแมตช์ที่จะเจอกับเอเวอร์ตันและหลังจากนั้นก็จะมีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกคั่นมานิดหนึ่งครับที่เอาชนะจิโรนาได้นะครับเพียงแต่ว่าในเกมลีกอ่ะ นั้นล่าสุดมาเสมอนิวคาสเซิลมาสะบักสะบอมพอสมควรครับแล้วก็มาถึงเกมนี้ที่เจอฟูแล่มในบ้านก็ถูกคาดหวังแบบนั้นว่าเฮ้ยจะต้องกลับมาได้แล้วนะครับ ลิเวอร์พูลลงเล่นด้วยความ สำหรับผมนะกระตือรือร้นครับแล้วก็พยายามแหละนะครับพยายามที่จะ ทำให้มันได้อย่างที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับเพียงแต่ว่าเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าฟูแล่มใน ยุคปัจจุบันครับภายใต้การทีมของมาโกซินวาเนี่ยก็ไม่ได้ว่า คิริคิเรอะไรนะครับถ้าใครจำไม่ได้เนี่ยซีซั่นก่อนกว่าจะเอาชนะได้เนี่ย ที่แอนฟิลด์เนี่ยโอ้โหลุ้นแล้วลุ้นอีกพลิกกลับมาชนะได้ 4-3 ใช่ไหมฮะฟูแล่มนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในของแสลงของลิเวอร์พูลในช่วงหลังๆเหมือนกันครับแล้วก็ออกนำก่อนด้วยนะครับสำหรับฟูแล่ม ตั้งแต่ 11 นาทีแรกนะครับขึ้นทางซ้ายมาแอนโทนีโรบินสันเปิดมาแล้วก็เลยมาถึงอเดสเปเรราตวัดลูกนั้นครับฉลับแอนดี้โรบินสันเข้าไป 1-0 เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ย สถานการณ์ยังอยู่ในการควบคุมผมเชื่อแบบนั้นนะครับต่อให้จะโดนนำเร็วไปแต่ว่าเราก็ยังพอแบบจินตนาการได้ออกนะครับว่าวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลหรือ การขับเคลื่อนการบดขยี้หลังจากนี้เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆ เพียงแต่ว่าจุดเปลี่ยนที่ก้อนใหญ่ๆอ่ะมันเกิดขึ้นหลังจาก เสียประตูแรกไม่เท่าไหร่ครับ ใบแดงของแอนดี้โรเบิร์ตสันนาที 17 โอ้โห ผมว่าตรงจุดนี้ ทำให้เราได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างเลยครับแน่ๆครับ อันดับแรกเราปฏิเสธไม่ได้นะว่า ช่วงหลังๆเนี่ยโรโบ มักจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของความผิดพลาดแบบนี้ อยู่เรื่อยๆนะฮะ ทำเสียจุดโทษ2เกมติดก็เคยมีนะครับหรือจังหวะที่มันแบบช้าไปเสี้ยวนึงช้าไปครึ่งจังหวะอะไรประมาณนี้นะฮะหรือแม้กระทั่งในเกมนี้ ก่อนที่จะโดนใบแดงก็คือมันเกิดขึ้นจากจังหวะการจับบอลแรกที่มันกระฉอกออกมานะครับแล้วก็โดนแฮร์รี่วิลสันเนี่ยฉกไปเลยต้องตัดเกมตรงนั้น ซึ่งมันก็ ไม่สามารถจะไปท้วงติงอะไรได้ มันก็เลยคุยถึงเลยเถิดอีกครับว่าโอ้โห โรโบเริ่มจะลดระดับลงแล้วนะครับอาจจะหมดในเร็ววันนี้แล้วหรืออะไรก็ตามแต่ ซึ่งอันตรงนั้นเนี่ยมันคือภาพที่มันจะอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับในอนาคตหลังจากนี้เพียงแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ บทสัมภาษณ์หลังเกมที่มันเกิดขึ้นก็คือเฟอร์จิล ฟันไดค์บอกว่า แอนดี้โรเบิร์ตสัน ประมาณว่าคือยังเป็นคนที่เรายังไว้วางใจได้นะครับสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ย มันไม่มีใครลืมแน่ๆ ความดีความชอบที่เขาทำโดยตลอดต่างๆนานาโอเคมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงหลังๆที่ความ ผิดพลาดมันอาจจะแบบถี่หน่อยนะฮะแต่สุดท้ายมันก็ต้องโอบอุ้มกันแหละครับมันก็ต้องแบบ support กันแหละนะครับส่วนการจะหาตัวแทนนะฮะที่มันเริ่มมีประเด็นใช่ไหมฮะเริ่มมีข่าวแอนนูรีของวูฟบ้าง เคิร์เคสของบอร์นมัธบ้าง อัลฟองโซเดวิสของไบเยิร์นอะไรเงี้ยนะครับมันก็ รุมล้อมอยู่ประมาณนี้นะฮะผมว่าตรงนั้นเนี่ย ละเอาไว้ก่อนแล้วกัน แต่สิ่งตรงนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยมันก็ต้องพยายามแหละครับทำยังไงก็ได้ให้โรโบนั้นกลับมาอยู่ในจุดที่น่าพึงพอใจหรือสม่ำเสมอ ได้มาตรฐานอย่างที่เขาเคยทำได้ พอเหลือ10คนนั่นแหละครับ อันดับแรก แฟนๆลิเวอร์พูลคิดว่ายังไงดี เฮ้ยมันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนใช่ไหม เสียกองหลังไปหนึ่งคน คุณอาจจะต้องปรับเอาเซนเตอร์ลงมาหรือขยับโจโกเมสเล่นแบ็กซ้ายหรืออะไรก็ตามแต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยผมว่า ได้เห็นหัวใจอย่างแท้จริงของอาร์เนอร์สล็อตนะครับ สล็อตบอกเลยครับว่าสถานการณ์ณตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจตามหน้างานแหละครับด้วยสกอร์ที่มันตามหลังอยู่และเขาก็ยังเชื่อว่าคุณภาพนักเตะที่เรามีอยู่ในสนามเนี่ยมันสามารถยืดหยุ่นได้ เพื่อจะได้เดินเครื่องมีโอกาสในการไล่ล่าตีเสมอเอาแรนกราฟเฟนแบกถอยลงมาต่ำลงเลยครับ ยืนเข้ามาแบบใกล้ๆกับเฟอร์จิลฟันไดเลยเหมือนจะเป็นเซนเตอร์แทนที่ของโจโกเมสแล้วก็ขยับโจโกเมสเล่นแบ็กซ้าย และถัดมาอีกนิดเดียวครับ ก็เหมือนเอาแบบ กราฟเฟนแบกเหมือนเป็นยืนเซนเตอร์คนที่3ด้วยซ้ำไปโดยมีฟันไดโดยมีโจโกเมสขนาบข้างอยู่แล้วก็จะมีโคดิกักโปครับถอยลงมาอีก คล้ายๆจะเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายประมาณนั้น ผมว่ามันได้ใจดีอะ เพราะโดยปกติทั่วๆไปอะเมื่อทีมของคุณกองหลังโดนไล่ออกสักหนึ่งคนเนี่ยการแก้ปัญหาขั้นตอนแรกก็คือคุณต้องเติมกองหลังเข้ามาเพิ่มใช่ไหม แต่ชล็อตบอกไม่ครับ สถานการณ์มันตามหลังอยู่ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุจำเป็นใดๆครับแล้วก็เขาเชื่อมั่น เพียงแต่ว่ามันก็ต้องปรับเปลี่ยนกันตามหน้างานตรงนั้นแหละครับ พอเอากักโปขยับถอยลงมาต่ำนิดนึงครับจะเป็นวิงแบ็กซ้ายหรือก็ว่านไปเนี่ย ชล็อตบอกว่าเฮ้ยถ้าดูในบนหน้ากระดาษมันดู work นะครับแต่พอเล่นไปสักแป๊บเนี่ยก็รู้แล้วว่าเฮ้ย มันไม่ work ว่ะ <laughs> มันเลยต้องกลับมานั่นแหละครับต้องกลับมาคล้ายๆว่าก็เอาโจโกเมสไปยืนแบ็กซ้ายนั่นแหละนะครับแต่ว่ากราฟก็ยัง ยืนใกล้ๆกับฟันไดเหมือนเป็นเซนเตอร์ตัวแรกให้ก่อนคอยชนให้ก่อน แล้วก็คอยเก็บตกให้ ด้านขวายังเป็นเทรนต์เหมือนเดิม ข้างบนก็ไล่ล่าไปครับ เหลือโจนส์เหลือ โซโบนะครับที่คอย วิ่ง เป็นบ้าเลยครับตรงกลางสนาม แล้วก็ใช้ความเฉียบคมด้านบนนั่นแหละครับหวังเอาซาร่าดีอาร์สกักโปอะไรก็ว่ากันไป สิ่งหนึ่งที่เรา สามารถยืนยันได้ก็คือแม้จะเหลือ10คนครับตั้งแต่17นาทีแรก มันก็เป็นไปอย่างที่ชล็อตคาดการณ์แหละครับ คุณภาพศักยภาพของลิเวอร์พูลยังคงสามารถเดินเครื่องได้กดได้ เป็นเกมที่นักเตะ10คนเหนือกว่านักเตะ11คนครับในการเดินเครื่องหรือการสร้างสรรค์หรือโอกาสการเข้าทำต่างๆเนี่ยมันมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ แต่มันยังเจาะไม่ได้สักทีครับจนมาได้ต้นครึ่งหลังนั่นแหละครับโอ้โหแอนฟิลด์แบบประทุขึ้นมาอีกรอบตู้มเข้าไปครับต่อบอลกันอยู่พอสมควรนะครับโลกันไปโลกันมาสุดท้ายเนี่ยครับจากด้านซ้ายมาถึงโมซาลาห์ ปักหลักอยู่ด้านขวาแล้วก็หยอดเข้าไปย้ำไปที่เสาไกลนั่นแหละครับผ่านดีอาร์สไปแล้วก็มี โคดิกาโปครับพุ่งตอร์ปิโดเข้ามาปึ้งตีเสมอ 1-1 นาที 47 ผมว่าตรงนั้นเนี่ย เรามองไปถึงเรื่องของชัยชนะแล้วครับ ประตูที่2มันต้องตามมาอาจจะมีเช็คนิดนึงครับจังหวะที่ดีอาร์สประทะกับกองหลังของฟูแล่มเฮ้ยฟาวไม่ฟาวต่างๆแต่สุดท้ายก็เป็นประตูให้กับลิเวอร์พูลตีเสมอ 1-1 คราวนี้เนี่ยขยโยกเลยครับขยโยกขยโยกขยโยก ผมชอบตรงที่ว่า mindset ทัศนคติของอาร์เน สล็อตต่อให้คุณเสียเปรียบในจำนวนตัวผู้เล่นแต่แผนงานคุณยังเชื่อมั่นว่า เราทำได้อะแล้วมันสู้กันแบบสู้ทุกจังหวะ โดยเป้าหมายเดียวที่ลิเวอร์พูลคาดหวังก็คือต้องชนะให้ได้ครับ แล้วมันก็กดไปแบบนั้นครับมันมีหลากหลายจังหวะมากครับโอกาสที่มันเกิดขึ้น แล้วพอจังหวะขยับการเปลี่ยนตัวนะครับผมว่าเฮ้ย มันได้ใจจริงๆอ่ะ ถึงนาที70ล็อต2ลงมาปั้งครับ นูนเยสควานซ่าลงมา ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับนูนเยสแทนกักโปครับควานซ่าแทนเคอร์ติสโจนเอากราฟแบกขึ้นมาเล่นตรงกลางเหมือนเดิมครับ กราฟก็ดีเหลือเกินครับ อยู่ตรงไหน บทบาทอะไร ซีซั่นนี้นี่คือ ทำได้แบบ ไม่มีที่ติเอางี้ดีกว่า มันอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่อาจจะลดระดับลงครับแต่ว่าภาพรวมใหญ่ๆเป็นปีที่ฉายแสงมากครับของแรนกราฟเฟนแบก แล้วก็กดอีกครับ เพิ่มเติมให้อีกเพิ่มเติมให้อีก แต่นั่นแหละครับในวันที่ พยายามอย่างเต็มที่สุดท้ายแล้วต่อให้รูปเกมมันดูเหนือกว่าแต่ตัวผู้เล่นน้อยกว่าเนี่ยพื้นที่มันก็พร้อมจะเปิดนั่นแหละครับ เป็นการ แลกไปวัดวาไป แล้วมันก็เกิดขึ้น ทางซ้ายแล้วครับฟูแล่ม อันโทนีโรบินสันเด่นมากครับ ถ้าจะหาใครสักคนของนักเตะฟูแล่มในเกมนี้ที่แบบ masterpiece สุดๆก็คือโรบินสันนั่นแหละครับ แบ็กซ้ายทีมชาติอเมริกา อายุ 27 ปีแล้วนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงเกมรับก็ดีครับดวลกับโมซาลาห์ได้อย่างยอดเยี่ยมเกมรุกก็เติมขึ้นมาลูกแรก assist ไป ลูก 2 ก็ assist อีก เปิดจากทางด้านซ้ายเหมือนเดิมครับโรดริโกมูนิสครับตัวสำรองหนึ่งคนของฟูแล่มเข้ามาชาร์จบอลฉลับนิดนึงครับฉลับส้นเท้าของโจโกเมสแล้วก็เปลี่ยนทางเช็ดเสาไกลเข้าไปฟูแล่มขึ้นนำอีกครั้งนาที 76 2-1 บอกโอ้โหเอาอีกแล้ว เหมือนแบบพยายามลุกขึ้นสู้ครับโดนไม้ตีทีร่วงไปอีก แต่ชล็อตไม่ยอมครับ ทิ้งไพ่อีก2ใบครับผมชอบมาก บอกอ้าวมาอารมณ์มันเหมือนแบบมาอ่ะในวันที่มันแบบอะไรก็ดูที่ไม่เป็นใจใช่ไหมฮะแต่กูยังสู้อ่ะแล้วสุดท้ายที่ลงมาเนี่ยโชต้าปั้งฮาเวียเลียดปั้ง แทนเทรนต์แทนโซโบครับ เท่ากับว่าหลังเนี่ยเหลือแค่3ละ ควานซ่าฟันไดโกเมสอัดแค่นี้พอครับที่เหลือลุยไปเลย เอเลียดก็มาปัก เล่นใกล้ๆกับโมหน่อยครับ เป็นหนึ่งทางเลือก แล้วโชต้าก็ปักอยู่ข้างหน้านั่นแหละครับซึ่งประสิทธิภาพในความคมของโชต้าเนี่ย เป็นสิ่งที่แฟนๆลิเวอร์พูลคิดถึงอย่างแรงมากๆครับ หายหน้าหายตาไปนานพอสมควร กลับมานี่แทบไม่ต้องเคาะสนิมใดๆครับ จังหวะ turn มานั่นแหละครับ ลูกเปิดจากนุนเยสเข้าช่องพอดี จังหวะ turn หลบผู้เล่นของฟูแล่มเนี่ยโอ้โหพื้นที่เวลาเหลือเฟือครับแล้วอยู่ตรงนั้นเนี่ย แทบจะบรรจงยิงได้เลยครับ แล้วมันก็เป็นประตูตีเสมอ 2-2 หลังจากนั้นแหละครับโอ้โหมาเป็นพายุบุกแคมครับหลายต่อหลายครั้ง ดีอาร์สเอยโมซาร่าเอยอีกหลายๆช็อตครับ ที่นักเตะนั้นพยายาม โหมก็ใส่ฟูแล่ม แต่สุดท้าย มันได้แค่นั้นครับ รวมเวลาทดเจ็บกินไปเกือบๆ10 นาทีนะฮะ แต่สุดท้ายได้แค่นั้นจริงครับ เหมือนแบบรีดเหงื่อจนหยาดสุดท้ายอะนะครับ เสมอ 2-2 แต่ถ้าถามแฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ย ผมว่าทุกคนสามารถแบบยืดอก ภูมิใจกับ1แต้มนี้ได้ครับมันอาจจะเสียดายเสียหายในเรื่องของผลลัพธ์ครับเพราะไม่สามารถชนะได้แต่ในรายละเอียดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่า ทุกคนแบบทุ่มเทเกินร้อยทุกคนแบบแทบจะควักหัวใจออกมาเล่น แล้วมันได้แบบเต็มที่ที่สุดแล้วมันได้แค่นี้ ชลอตก็บอกหลังเกมนะครับว่าไม่สามารถจะไปเรียกร้องอะไรได้อีก จากผลงานของทีมณตอนนี้ เขาเปรียบเทียบ กับเกมที่ชนะจิโรนาใช่ไหม ช่วงกลางสัปดาห์ เกมนั้นเนี่ย ผลลัพธ์ได้แต่ไม่พึงพอใจฟอร์มการเล่น แต่เกมนี้เนี่ย ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้ครับ แต่เขา happy มากกับฟอร์มการเล่น happy จนไม่สามารถจะเรียกร้องอะไรได้อีกจากวิธีการหรือสิ่งที่นักเตะ ทุ่มเทให้กับทีมในตลอดทั้งเกม ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ บางวันคุณฟอร์มดีแต่ผลลัพธ์ไม่ได้บางวันคุณฟอร์มไม่ดีแต่ผลลัพธ์ได้ ซึ่งมันก็ต้อง balance กันให้ได้ครับหาจุดสมดุลให้ได้ แต่เท่าที่เห็นผมเชื่อว่าทุกคนนั้น น่าจะ พึงพอใจมากกว่าเสียใจ แต่มันอาจจะเติมคำว่าเสียดายลงมานิดนึงก็ได้ครับเพราะมันส่งผลครับเกมลีก2นัดหลัง เสมอนิวคาสเซิลเสมอฟูแล่ม เท่ากับว่าพูดตรงๆก็คือแต้มมันหล่นไป4แต้มนะครับจึงไม่แปลกใจว่าสถานการณ์เฮ้ยมันเริ่ม หันหลังกลับมามองเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้ โดดเดี่ยวบนตารางคะแนนละ หันกลับมามองอ้าว เสื้อสีน้ำเงินแวบๆมาแล้วนะ เชลซีล่าสุดชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ แล้วมันทำให้ช่องว่างเหลือเพียงแค่2คะแนน แต่ลิเวอร์พูลลงเล่นน้อยกว่า เนื่องจากเกมที่เลื่อนเจอกับเอเวอร์ตันนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบทสรุปทั้งหมดของเกมนี้ก็คือ ในรายละเอียด เราพอใจแน่ๆครับ เพราะมันสู้แบบ สุดหัวใจจริงๆนะฮะ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมา1แต้มสำคัญไหมใช่ครับ1แต้มใหญ่ไหมใช่ครับภาคภูมิใจกับมันได้ไหมใช่ครับ แต่ก็อย่าลืมว่าสถานการณ์บนตารางคะแนนนั้น มันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันต้องหา จุดเปลี่ยนกลับมาเป็นผู้ชนะให้ได้เร็วที่สุด นั่นคือโจทย์ที่ชลอตกำลังต้องเผชิญอยู่ แล้วมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่แบบ ร็อบโบโดนแดงเนี่ยปึ้งกลางสัปดาห์แบนครับ เกมคาราบาวเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งโอเคอาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายแต่ก็นั่นแหละครับลองจินตนาการดูว่าตัวเลือกกองหลังเนี่ย ในทีมชุดใหญ่เหลือแค่4คนเองนะฮะ เทรนต์ ควอนซา ฟันไดโกเมส ที่เหลือไม่เจ็บก็แบนครับ อีบูซิมิกาส คอร์เดอร์แบรดลีย์แอนดี้โรเบอร์สัน หายไปหมดเลย ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการแหละครับ แล้วที่เหลือเนี่ยสุดสัปดาห์เจอสเปอร์ อันนั้นแหละครับ ต้องพยายาม สปริงตัวเองขึ้นมาให้ได้ เพราะถ้า ไม่ชนะอีก มันจะเป็นเสมอหรือแพ้ไม่รู้นะฮะแต่แค่ไม่ชนะเนี่ย การไม่ชนะ3นัดติดต่อกัน ในเกมพรีเมียร์ลีก ที่มันเข้มข้นเหลือเกิน ทีมหนึ่งที่เคยนำในระดับแบบ9แต้ม11แต้มเนี่ย ทุกอย่างมันสถานการณ์มันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ โดยเฉพาะในเรื่องของความมั่นใจความเชื่อมั่นในตัวเองมันอาจจะแบบ ต้องมาจุดไฟกันใหม่ ซึ่งเราก็คงไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจบเกมเจอกับฟูแล่ม พึงพอใจได้ครับ แต่โจทย์หลังจากนี้เนี่ย การบ้านยังเหลือเยอะมาก ต้องรีบกลับมาให้เร็วที่สุด หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นแล้วกันครับ อ้าว เหนื่อยหน่อยครับ แต่ก็ความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกมันก็เป็นแบบนี้แหละครับเสน่ห์ของมันมันไม่สามารถจะเป็นแชมป์ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นแชมป์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเจอแบบนี้แหละครับไปเรื่อย ถ้าคุณเจ๋งพอถ้าคุณดีพอ คุณต้องผ่านมันให้ได้ แล้วก็ยืนยืดอกให้ได้บนหัวตาราง ให้มันยาวนานที่สุดจนจบฤดูกาลให้ได้นั่นแหละครับ คือสิ่งที่มันยาก แต่ถ้าดู ทัศนคติของทีม character ของทีมผมว่าลิเวอร์พูลในทีมชุดนี้ภายใต้การทีมของอาร์เน่ สล็อตก็พร้อมที่จะพิสูจน์ครับในความท้าทายนี้คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะฮะแฟนๆหงแดงนะครับคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวตามกดใจทุกเมนต์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ YakDD นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ